เฮ้ยอย่าเป้าเว้ยอย่าเป้าโอเคครับเฮ้ยอย่าปิดมายัมท้อนแล้วมเปิดไว้โมโฟครับอยู่ในป้าครับท้องนาท้องทุ่งโอ้ไม่เป้งกันว่าร้องกินไส้มันโอ้โ นี่ครับมือนี้กะอยู่กับนุ่ยเสือป่อขึ้นเก่าครับพี่น้องมือนี้ครับเตรียมโตไปซูบสะซูปปลาซุปนองสูบหน้าขึ้นเก่าครับพี่น้องนะครับอุปกรณ์ที่จะเอาไปนะครับนี่ครับอุปกรณ์นะครับเต็มสาเล้งครับพี่น้องน้ำมันบ้านผมบุมมีขายนะครับ ได้ไปซื้อไส่ยพรครับปั๊มขอปิดมาเลยออกไปไส้ยพรประมาณหกกิโลนะครับน้ำมันโซล่าเอาไว้ดูดปลานะครับดูดสาดน้องครับเครื่องบุมีแต่เหล้าครับมากินเหล้าครับบ่มมี่โอ้ยยังเอามาโซอีกนี่ Oh, oh, i don't believe in destiny i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy the, this legacy you gon' see what's left of me you gon' see success in me i ain't seen the rest i just wanna be the best at what i know better than the rest just watch me grow put me to the test and watch me grow this is my quest i'ma make it don't they call me obsessed he love my นองก็ไม่ใช่นะครับนี่ครับมะครับมาเล่งครัลุ้นร่กันครับมี่ปลาบ่ครับพี่น้องไปไปแล้วครับแห้งเข้าแห้งเข้าค้อนเข้าค้อนเข้าแล้วครับพี่น้องกระปูครับโอ้มีแต่ปลาเค็งไหมครับ ตัวนี่นะครับไต่ขัวนะครับบ้านผมเอื้นขัวนะครับไปครับมาหนองที่สองครับนี่หนองแรกบอกเขาได้ปะเนยยังคันล้างพยานอะไ้บอกนี่จะเ,เป็นสายยางครับพาร่มครับนี่ครับ โอ้มากมันจการครับอยู่ในป่าโอ้แห้งแล้วนี่ครับเจ้าของสวนบมมาเบิ่งครับนี่ว่าจะเอาไปให้ช้างกินอยู่ครับนี่เพิ่นมานาเพิ่อนผมเข้าไปเบิ่งสวนเพิ่นจะเชื่อครับ พูดครับเจ้าของสวนเพิ่นโอ้ปลาคอใหญ่อีกแล้ววะนี่ว้ายค่อยจิกต้มตัวใหญ่นะตัวใหญ่ว่ามือนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มือมือนั้นปลาใหญ่เป็นไงโอ้ยยังอีสามตัวเพิ่นะพอนเอาป่ะปลาดุกปล่อยมันไปหรอปล่อยมันเจ้าอ๋อปล่อยมันแบบกึ่งปล่อยตัวปล่อยตัแล้วเนี่ยเล่นตัวใหญ่ขนาดนี้ ตนนคิดในโลกงทมป่าแล้วเลยมาใป่าเลยบโอ้ยนี่ครับพอครัวคนเก่าครับสร้างรวยครับคนม่เนี่เหรอว่าคนเก่าเลยเขาเรียกใหมาเขาซื้อกินน้ำได้หนึ่นเนาะ <laughs> โอ้ยมัมันอยู่ในป่าบรรยากาศมาเที่ยแลมันจะครับไม่ัหงเดียว่นี่แล้วใจเฮ็ดหนาน้ำมันมอยู่ง่ายน้ำได้หนึ่งผ้าดซุด้วนดีเลยตั้งเครื่องแล้วนะคนที่มาแล้ว เราไม่เคยกินสีอย่างอยู่โอ้ยกินยังมือค้ำค้ำมือเดียวเมื่อิ่นกับมือค้ำอะไรจะไปกินอย่งไรไปบ้าบ้นเปิดปฏิทินงเลยโอ้ยสิแลียสไปกินอย่างบ้าเวาซั่นก็ได้นอนขึ้นแล้วนอนขึ้นไปเลยนอนเมื่อคืนอะไรอ๋อเมือยังทานมาสเมื่อื่นสิได้ข้ามเราได้หนิไปเมือื่หรือวะไปข้ามเนียไปต่อพาสปอร์ตต่อไปต่อค้ามอยู่ในป่าครับท้องนาท้องทุ่ง ได้กินแบบบ้านๆเลยครับนี่ยเป็นยื่นปลาเพื่นอย่านี้เพื่นร้อยอยู่ไปโอมเพื่อนออกทอนะเขาอ๋อเพื่อนออกทอดอ๋อเพื่นออกเลยล่ะเพื่นออกกันแน่ปลาลุกนี่ครับนองแรกนองแรกกันซ้ำนี่ละครับนี่ครับปลาลุกปลาลุกปลาลุกน้อยนะเอาปลากระจนี่อยากงูนะงูเามาตรงนี้ครับปลากระจนครับงับพี่น้องครับ น้มป่าอยู่ให้อยู่หน้าอยู่ท่งอยู่ท่าครับพี่น้กบรรยากาศเย็นดีครับอยู่นี่อันนี้ไม้คิสนาพันล้านนะครับมันจิสนาบ่โอ้ขาบัวซื้อให้ขอาตัวขายบียครับนี่ข้าวบาวซื้อให้ครับปั่นกาแฟแล้วครับกิสนาครับนั่นแหละครับเจ้าของสวนพันนะครับ ทีอต้องมาตามเขาจีบบุญงเงาอันนี้ของครครับเดี๋ยวนมีวัตนีผูกปตมอเดี๋ยขาิพาากแล้วตอนนี้เขปลาโตมกินข้าวปลาโตโอ้โหนหิวข้าวเห็นหมูกล้อยซุกมดลายคือมดลายอีใชฮะดะโอ้โหโอ้ เดือดแล้วครับเอาลงเอาปลามาใส่ครับพี่น้องบ้านนี้เอาลงครับรถที่ใส้อยู่ในบ้านนี้ครับจะติดซาเล้งทุกคันเลยครับนี่ซาเล้งเพื่อการเกษตรครับนี่ครับคันนี้ก็ซาเล้งครับคันนั้ก็ติดซาเล้งครับี่บ้านผมจะติดซาเล้งเกือบทุกคันครับอันนั้นรถูุบ่าวพอนครับบ่าวแพรแก้ให้ลีก็ได้โอ้ แกให้แกให้เป็นลูกสีฮันลูกุงดาออกมาจังไส่สันห่างหน้าใส่ซาเล้งมาเลยไม่หรอใส่ซาเล้งมาเลยโอ้มันบบเรืองด่างเรืองด่างมาหรอไม่กมัไดไปเลยก็อเออใช่เ<ๆ>ออเอามาแดงขึ้นนะใส่นะ ตันตัเลยเหรอเรียกผมพี่ทางหน้าเขาโปรดท่านเฮ้ยครับพี่น้องหลังจากเขาเก็บพักกูดมาแล้วครับนี่คลิปนี้ก็ลากันไปตรงนี้นะครับขอตัวกลับบ้านก่อนครับพี่น้องครับไปครับกลับบ้านเดินทางกลับครับมันค้ำแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ทำนี้นะครับเดี๋ยวกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับดดสวัสดีครับจกลง